ขอเงินพระจันทร์ ข้าพเจ้าขอให้มีโชคลาภ เงินทองหลั่งไหลการงานธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ให้ฐานะมั่นคงและชีวิตก้าวหน้าในทุกด้าน ขอให้ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัย มีทั้งพลังใจและพลังกายพร้อมรับทุกสิ่งดีๆที่เข้ามา ขอให้มีสติปัญญาความสามารถกล้าตัดสินใจ และพบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีความสุขรักกันสามัคคีกัน ปลอดภัยร่มเย็นและอยู่เคียงกันยาวนาน ขอให้ข้าพเจ้ามีงานที่มั่นคงรายได้ดี และมีความสุขกับสิ่งที่ทำในทุกวัน จากนั้นให้กล่าวบทนี้ด้วยใจสงบที่สุด โอมจันทราสสิประภานมหา นะโมไทอิมผูสักม่อห่อสัก แล้วปิดท้ายด้วยคำอธิษฐานว่า ขอบารมีแห่งองค์จันทราเทพจันทราเทวี ได้โปรดประทานความสงบร่มเย็น ความรักที่มั่นคงความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด